สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Wheel Wonder วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถหรูซีดานที่หลายคนรอคอยกับ BMW 5 Series รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดต้องบอกเลยว่านี่คือการอัปเดตครั้งใหญ่ที่ผสมผสานความหรูหรา ความสปอร์ตและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ซึ่งในรีวิวนี้ผมจะพาไปเจาะลึกทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาจำหน่ายว่าจะคุ้มค่าน่าจับจองแค่ไหน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก BMW 5 Series สองพันยี่สิบหก มาในโฉมใหม่ที่ปรับให้ดูสปอร์ตและหรูหรายิ่งกว่าเดิม เส้นสายตัวถังคมชัดและไหลลื่นตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านท้าย กระจังหน้าไตคู่แบบใหม่ที่ถูกปรับให้กว้างและเรียบหรูยิ่งขึ้น มาพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่บางเฉียบพร้อมดีไซน์ Daytime Running Light ในสไตล์ที่ทันสมัยล้ออัลลอยขนาดใหญ่หลายแบบให้เลือกตั้งแต่ สิบแปด นิ้วไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเสริมบุคลิกความเป็นซีดานหรูที่เต็มไปด้วยพลัง ด้านท้ายของรถออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยว ไฟท้าย แอล อี ดี รูปทรงเรียวยาวสไตล์ใหม่เส้นโค้งของตัวถังไหลลื่นรับกับกันชนท้ายที่เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น เข้ามาดูภายในกันบ้างห้องโดยสารของ BMW 5 Series สองพันยี่สิบหก ต้องบอกเลยว่ายกระดับไปอีกขั้น เน้นความหรูหราและเทคโนโลยีเต็มคัน แผงคอนโซลหน้าใช้ดีไซน์แบบ iDrive รุ่นล่าสุดหน้าจอ Curved Display ขนาดใหญ่ที่รวมจอมาตรวัดดิจิทัลและจอ Infotainment ไว้ในแผงเดียว ขนาดเกือบ สิบห้า นิ้วรองรับระบบปฏิบัติการ BMW Operating System เก้า ที่ทำงานได้ลื่นไหล และยังรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและนวดในบางรุ่นย่อย พื้นที่โดยสารด้านหลังกว้างขวาง นั่งสบายเหมาะทั้งการขับเองและการโดยสาร เรื่องบรรยากาศในห้องโดยสาร BMW ก็จัดเต็มด้วย Ambient Light รอบห้องที่สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายสีและเอฟเฟกต์ เพิ่มความหรูหราทันสมัยระบบเสียง Harman Kardon หรือ Bowers and Wilkins ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศแบบ home theater บนล้อ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันออกแบบใหม่ทรงสปอร์ต ให้สัมผัสการขับที่กระชับมือและควบคุมได้สะดวก ด้านสมรรถนะ BMW 5 Series สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์สันดาปและระบบ Plug-in Hybrid โดยเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังแรงม้าประมาณ สองร้อยแปด ตัวพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับจูนมาให้ตอบสนองรวดเร็ว รุ่น Plug-in Hybrid หรือ พี เอช อี วี จะมาพร้อมกำลังรวมกว่า สามร้อย แรงม้าสามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และที่สำคัญยังมีเวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ไอ ห้า ที่ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์มเดียวกัน ให้สมรรถนะที่แรงสุดๆ และขับเคลื่อนแบบไร้มลพิษ ระบบช่วงล่างและการขับขี่ BMW ยังคงรักษาจุดเด่นเรื่องความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลกับความสปอร์ต ระบบกันสะเทือน Adaptive Suspension ปรับระดับได้ตามสภาพถนนและโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport หรือ Eco Pro ก็สามารถปรับบุคลิกของรถให้เหมาะกับผู้ขับได้ทันที การควบคุมพวงมาลัยไฟฟ้าก็แม่นยำตอบสนองไว ให้ความมั่นใจทั้งในการขับขี่ในเมืองและทางไกล ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย BMW 5 Series สองพันยี่สิบหก จัดเต็มมาให้ทั้งระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศารวมไปถึง Parking Assistant ที่สามารถถอยจอดเองได้ทำให้ผู้ขับมั่นใจทุกครั้งที่ใช้งาน มาถึงเรื่องราคากันบ้าง BMW 5 Series สองพันยี่สิบหก มีหลายรุ่นย่อยและหลายขุมพลังราคาเปิดตัวในยุโรปอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ยูโร หรือราวๆ สองจุดหนึ่ง ล้านบาท ส่วนราคาจำหน่ายในไทยคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก ถ้าเป็นรุ่น ไอ ห้า ไฟฟ้าล้วนราคาน่าจะขยับสูงขึ้นอีกเล็กน้อย แต่ก็ยังถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่าสนใจมากในตลาดซีดานหรูระดับกลาง โดยรวมแล้ว BMW 5 Series สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ที่ทำให้รถรุ่นนี้ยังคงยืนหนึ่งในกลุ่มซีดานหรู ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยงามลงตัว ห้องโดยสารที่หรูหราและล้ำสมัย สมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งความแรงและความประหยัด รวมถึงเทคโนโลยีที่จัดเต็มทุกด้าน ใครที่กำลังมองหารถซีดานหรูระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ บอกได้เลยว่าคันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด และนี่คือรีวิว BMW 5 Series สองพันยี่สิบหก จาก Wheel Wonder ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ